คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทาง สอง ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับนะครับประจำงวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปก่อนให้ไปแล้วเป็น สอง ตัวล่างนะครับ ก็มา สอง ตัวบนกันบ้างนะครับ สอง ตัวบนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สอง สูตรนะครับ ในคลิปนี้ ก็คือสูตร สิบ บนกับหน่วยบน สูตร สิบ บนนะครับ จะใช้ตัวเลข สาม หลักบวกกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขคงที่อีก ห้า ตัวนะครับส่วนหน่วยบนก็ สาม หลักเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลขคงที่อีก ห้า ตัว จะยกตัวอย่างนะสัก สองสาม งวดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะไปหางวดที่จะถึงนี้ ก็คือของวันที่ สอง มกราคมกันเลยนะครับ เราจะหานะครับ สอง ตัวบนตรงๆนะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราก็ใช้ของวันที่ สิบหก นะครับ ตุลาคม เป็นตัวตั้งนะครับ บนออก เก้า หก สอง ล่าง ศูนย์ ศูนย์ มาดูสูตรสิบบนกันก่อนนะครับ สูตรสิบบนใช้สามหลักนะครับขอแทนด้วยปากกา สีม่วงนะครับ สูตรที่เราใช้ก็คือ สิบบนบวกสิบบนบวก หน่วยล่าง สิบบนนะครับ บวกสิบบน แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่าง ใช้แค่สามหลักนะครับ หกบวกหก บวกศูนย์ รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ เลขคงที่ในงวดนี้นะครับในคลิปนี้ของสูตร สิบบนนะครับก็คือบวกศูนย์ บวกสอง บวกสามบวกสองแล้วก็บวกด้วยสองนะครับ สิบบนนะครับเลขหกบวกกันสองครั้งนะครับสิบบนบวกสิบบนหกบวกหกได้สิบสอง แล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างนะครับก็เป็นเลขศูนย์ ก็ได้สิบสองเหมือนเดิมนะครับใช้เฉพาะเลขสองหลักหน่วยนำสองบวกเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกสามคงที่ ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสองคงที่ได้ เก้า แล้วก็เลขเก้านะครับบวกสองคงที่ก็ได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่งนะครับ ห้าเลขนี้นะครับเป็นของหลัก สิบบน สอง สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สูตรสิบบนนะครับหาได้แล้วนะครับงวดนี้นะครับ ก็ใช้แค่สามหลักบวกกันนะครับแล้วก็เลขคงที่ ต่อไปก็เป็นสูตร หน่วยบน หน่วยบนก็ใช้สามหลักเหมือนกันนะครับสูตรที่เราใช้ก็คือ สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง หก บวกสอง บวกศูนย์ เลขคงที่นะครับห้าเลขของสูตรนี้ก็คือ บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสามแล้วก็บวกหนึ่ง หก สิบบนนะครับ เลขสองก็คือหน่วยบนแล้วก็เลขศูนย์ตัวสุดท้ายเป็น หน่วยล่างหกบวกสองได้แปด นำแปดบวกเลขคงที่นะครับ แปดบวกศูนย์คงที่ ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ก็ได้สามนะครับ แล้วก็สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ ห้าเลขนี้ก็เป็นของหน่วยล่างนะครับ แปดเก้าศูนย์สามสี่ ได้ครบแล้วนะครับสิบ ขอโทษนะครับ สิบบนนะครับกับ หน่วยบนก็มาจับคู่กันนะครับ หรือวินกันนั่นเองนะครับจับคู่ง่ายๆนะครับ สองแปด เอาสิบบนตั้งนะครับตามด้วยหนึ่ง หน่วยบนนะครับสองเก้า สองศูนย์ สองสาม สองสี่ แบบนี้นะครับต่อไปก็เลขสี่นะครับสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่สี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่ แล้วก็เลขเก้านะครับก็เรียงกันมาเลยนะครับเก้าแปดเก้าศูนย์ เก้าแปดเก้าเก้าเนี่ยครับ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสามเก้าสี่ แบบนี้นะครับจะพูดกันง่ายๆนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือเลขหนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสี่ ครบแล้วนะครับทั้งหมดก็จะได้ประมาณยี่สิบห้าชุดนะครับ ไปดูผลกันนะครับของวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เลขท้ายสามตัวนะครับหรือว่าสามตัวบนออกศูนย์ สี่ สี่ล่าง สาม สอง มาเบิ้ลนะครับงวดนี้นะครับ สี่ สี่ ถูกต้องนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสองสูตรนะครับต้องเข้าทั้งสองสูตรนะครับแล้วก็ หาเลขเด่นเลขดับนะครับมาทำให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปกันครับ บวกกันง่ายๆนะครับไปกันช้าๆนะครับใช้แค่สามหลักนะครับทั้งสองสูตร แล้วก็เลขคงที่นะครับอีก ห้าเลขด้วยกันนะครับ ใช้ของวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ หาของที่สิบหกธันวาพูดผิดอีกแล้วนะครับ หาของวันที่สิบหกธันวาคม ก็ใช้ของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเป็นตัวตั้ง ย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ บนออกแปด สี่ สามล่างหก หนึ่ง สูตรสิบบนนะครับใครจดไม่ทันนะครับก็ดูอีกรอบหนึ่งแล้วครับ สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่าง สิบบนบวกสิบบนสองครั้งนะครับแล้วก็หน่วยล่างก็เลขหนึ่ง สี่ บวก สี่บวกหนึ่ง รวมกันได้ก็เก้านะครับ นำเลขเก้าบวกกับเลขคงที่สูตรสิบบนก็คือ บวกศูนย์บวกสอง บวกสาม บวกสองแล้วก็บวกสอง เก้าบวกศูนย์ สีดำดีกว่านะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดก็ใช้เฉพาะเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด ห้าเลขนี้นะครับเป็นของหลักสิบบนนะครับ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด ต่อไปเป็นสูตรหน่วยบน แทนด้วยสีส้มนะครับ สิบบน บวก หน่วยบน บวก หน่วยล่าง สี่บวก สามบวกหนึ่ง สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็แปดนะครับ เลขคงที่ของสูตรนี้นะครับ บวกศูนย์ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสามแล้วก็บวกหนึ่ง แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามดึงมานะครับบวกหนึ่งคงที่ก็ได้สี่ ห้าเลขนี้นะครับก็เป็นของ หน่วยบน แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ก็มาจับคู่กันนะครับ เอาสิบบนตั้งนะครับ ตามด้วยหน่วยบนนะครับจับคู่กัน จะเรียงแบบไหนก็ได้นะครับจะเอาหนึ่งก่อนก็ได้นะครับหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์แบบนี้ก่อนก็ได้ ไม่ผิดนะครับสุดท้ายก็จะได้ยี่สิบห้าชุดเหมือนเดิมนะครับ แต่เพื่อความสวยงามนะครับก็จำง่ายนะครับก็เรียงตามนี้ไปเลย ก็จะได้เป็นเก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า สามแล้วก็เก้า สี่ ตัวต่อไปก็เลขหนึ่งนะครับหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สามแล้วก็สี่ สี่ ต่อไปก็เลขหกนะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ ต่อไปเลขแปด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์แปดสาม แปดสี่ ก็ครบแล้วนะครับ ยี่สิบห้าชุดด้วยกันนะครับ เก้าแปดเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม แล้วก็สี่สี่ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ นะครับ ไปดูผลกันครับ สิบหกธันวางวดล่าสุด บนออก แปดหกสาม ล่าง สองหนึ่ง สูตรของเราหา สอง ตัวบนนะครับ ตรงๆ หกสาม มีไหมครับ หกสาม หกสาม อยู่ตรงนี้นะครับ หกสาม ก็เข้านะครับ หกสาม นะครับ เข้าตรงๆ ต้องเข้าทั้งสองสูตรนะครับ เดี๋ยวหาเลขเด่นเลขดำมาตัดนะครับ อ่ะต่อตัวอย่างสองงวดพอนะครับ ในคลิปนี้ ต่อไปของจริงแล้วนะครับ ของจริงก็ สอง มกราคมนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เลื่อนออกไปเป็นปีหน้าเลยนะครับ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ของงวดล่าสุดที่ผ่านมา สิบหก ธันวาคมเป็นตัวตั้ง ย้อนหลังไปหนึ่งงวดนะครับ บนออก แปดหกสาม ล่าง สองหนึ่ง ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ ปากกาสีม่วงนะครับ สูตรสิบบน สิบ บนบวก สิบ บนบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวกศูนย์ บวกสอง บวกสาม บวกสอง แล้วก็บวกสองนะครับ หกบวกหกบวกหนึ่ง หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยก็จะได้เลขสาม นำสามมาบวกกับเลขคงที่ สามบวกศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบนะครับ ใช้เฉพาะเลขศูนย์หลักหน่วย ศูนย์บวกสองคงที่ก็ได้สองนะครับ ห้าเลขนี้นะครับสิบบน สูตรต่อไปนะครับก็คือ หน่วยบนนะครับหน่วยบนใช้สามหลักเหมือนกันนะครับ สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง สิบบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง สิบบนหก บวกสาม บวกหนึ่ง หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็สิบนะครับ ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับที่เป็นเลขศูนย์ เลขคงที่ของหลักสูตรนี้นะครับก็คือ บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสามแล้วก็บวกหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ก็จะเป็นห้าเลขนี้นะครับของหน่วยบน ศูนย์หนึ่งสอง ห้า หก สิบบนนะครับทวนสูตรกันครั้งสุดท้ายนะครับ หนังสือสีม่วงนะครับปากกาสีม่วง สิบบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับนำมาบวกกับเลขคงที่ บวกศูนย์บวกสองบวกสามบวกสองบวกสอง ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับของงวดวันที่สองก็จะได้เลขสามห้าแปด ศูนย์สอง แล้วก็สูตร หน่วยบนสามหลักเหมือนกันนะครับ สิบบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่าง หกบวกสามบวกหนึ่ง รวมกันก็เป็นสิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ มาบวกเลขคงที่ก็คือศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ผลที่ได้ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก ก็มาจับคู่กันนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก แบบนี้นะครับ ความสวยงามนะครับก็ จับคู่ให้ตรงนี้นะครับ สองธันวาคมนะครับสองมกราไม่ใช่ธันวาสองมกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองตัวบนตรงๆนะครับ ก็จะได้ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า แล้วก็ห้าหกนะครับ ต่อมาก็เป็นเลขแปดนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก ต่อไปเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ตัวสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายก็จะเป็นเลขสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองห้า สองหก ก็จะประมาณนี้นะครับ สองตัวบนตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับประจำวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสร็จแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ทุกสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับ ก็ติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ ใครต้องการสูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ ออกตั้งวันที่สองมกรานะครับ ก็ดูกันไปยาวๆก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ